กราบสวัสดีผู้ติดตามช่องYuGiTo และก็ผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยครับผมก็วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็น CID Shop นั่นเองนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็นเว็บ CID มากนะครับผมก็มีคนขอมาจำนวนหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ ยังที่ชี้แจงไปทุกคลิปนะครับผมก็ท่านใดที่ต้องการโค้ดก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะผมและอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยผมก็ ขอโทษในการเสียเวลาด้วยนะผมก็ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามของเราก็เกิน 1,500 ครับผมก็ส่วนกิจกรรมแจกรางวัลก็ ผมกล่าวว่า อันนี้ที่ผมคิดเอาไว้นะผมก็กล่าวว่า จะหาวันหยุดสักวันหนึ่งที่วันหยุดยาวแล้วกลับมาที่บ้านแล้วก็จะทำคลิปแจกนะครับผม ส่วนID ของทางเพื่อนผมที่ผมคิดว่าจะมาแจกนะผม ทางเพื่อนผมได้บอกว่าถ้าเกิดมีคนที่แบบสนใจแล้วก็ แบบอยากจะซื้อก็สามารถติดต่อได้นะผมหรือท่านใดที่ รอแจกกิจกรรมก็สามารถรอให้ช่วงที่ผมกลับมาบ้าน ได้นะผมก็เดี๋ยวจะทำการแจกพร้อมกับ ครบรอบ1,500 Subscribe ด้วยผมก็รอติดตามกันได้นะผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะผมก็ แล้วที่สำคัญอย่าลืมเม้นเอาไว้นะผมว่า ชื่ออะไรอยากได้เพราะอะไรแล้วก็อยากได้ อะไรนะครับผม ประมาณนั้น พอดีมันต้องทำหลายคลิปก็อาจจะมึนๆไปนิดนึงนะผมก็ต้องรีบนิดนึงก็ท่านใดยังไม่เข้าสรุปก็กดไปเลยผม ก็ท่านใดที่กดข้ามไปดูโค้ดเลยก็อาจจะไม่ได้ฟังเนื้อหาที่อยู่ ตรงนี้ผมท่านใดต้องการเช็คเครดิตสามารถเช็คกันได้นะผมตรงโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับผม สามารถเติมได้นะครับผมก็ตาม ก็ตอนนี้วิดีโอมัน มีปัญหาก็ท่านใดที่จำได้ก็กดใส่ลิงก์ตรงนี้แล้วกดตรวจสอบไปเลยนะผม ส่วนท่านใดต้องการมาสั่งซื้อ ID ก็สามารถซื้อได้นะครับผมตอนนี้สินค้าในสต็อกก็ เหมือนจะเพิ่มมาแล้วจากที่ผมดูก่อนหน้านี้ครับใช่ครับเพิ่มมาแล้วนะครับ โอเคครับผมท่านใดที่ต้องการโค้ดก็ไปที่จานหลักของเรานะผม 3 2 1 เป้ง ของเรานะครับผมนี้ก็คือ CID underscore N ใหญ่ A ใหญ่ I ใหญ่ G ใหญ่ T ใหญ่ 42นะครับผม อีกครั้งนะครับผม CID underscore N ใหญ่ A ใหญ่ I ใหญ่ G ใหญ่ T ใหญ่ 42นะครับผม ก็กดไปเลยนะผม ก็รับเรียบร้อยครับผมก็ท่านใดที่กดกระดิ่งไว้ก็ ขอให้ได้กันทุกคนนะครับผมท่านใดที่ไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ เสียงแหบซะแล้วเจอกัน